เทคนิคในการตัดเหล็กให้เป๊ะแบบนี้เราจะมีวิธีในการตัดอย่างไร ไปชมกันเลยฮะหลายท่านเนี่ยใช้วิธีในการ หมายเส้นเสร็จแล้วให้ใบไฟเบอร์เนี่ยอยู่กลางเส้นตัดแบบนี้นะครับเหล็กของเราเนี่ยจะสั้นลงนะครับวิธีในการตัดเนี่ยให้เราทำการสังเกตดูนะครับผมวางเส้น ให้อยู่ขอบนอกของใบไฟเบอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการลงมือตัดได้เลยนะฮะ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่ามันเป๊ะจริงไหมนะครับตัวนี้เนี่ยผมตัดอยู่ที่เจ็ดสิบมิลนะครับหรือว่าเจ็ดเซนพอดีเป๊ะนะฮะ ตอนนี้ก็ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะครับว่ามันจะเป๊ะอย่างที่ผมบอกไหมนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้ตลับเมตรวัดให้ดูก่อนนะครับว่ามันเท่ากับเจ็ดเซนจริงไหมนะครับสังเกตดูนะฮะ พอดีเป๊ะนะครับไม่มีคลาดเคลื่อนแน่นอนนะครับไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่มิลเดียวเลยนะฮะ ต่อไปผมจะใช้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์เนียดิจิตอลนะครับบอกเลยว่าความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ร้อยทั้งร้อยเลยนะครับ ลองวัดให้ดูเลยนะครับ มันจะได้เจ็ดสิบจริงไหมนะฮะ อ่าสังเกตดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เจียขอบนะ เจ็ดสิบจุดศูนย์เก้า นะครับ วิธีในการตัดแบบนี้นะครับบอกเลยว่ามีความแม่นยำสูงมากนะครับลองนำไปใช้กันดูนะฮะ